นี่ค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวสกุชชี่ที่ซื้อมาใหม่นะคะ ก็นี่นะ ทั้งหมดนี้ประมาณ200กว่านะ จริงๆแล้วอะที่แม่บอกว่าเราจะซื้อให้เรา แล้วก็แม่เราให้เลือกใช่ไหมเราก็เลยเลือกเป็นแพ็คเพราะว่าแพ็คมันถูกไงแพ็คละ100ทีนี้แม่เลยไปขอเปลี่ยนบอกว่า อะไม่เอาแพ็คแล้วเพราะว่ามันเหมือนกันก็เลยแยกกันมาแบบเนี้ย อ๋อลืมนี่ จริงๆแล้วมันมาพร้อมกระเป๋าเนี่ย อันนี้เขาไม่ได้แถมนะเราสั่งเป็นกระเป๋าสงกรานต์ มีแว่นมาด้วยนะแต่แว่นอยู่ตรงพ่อเดี๋ยวเราขอไปแกะหมดนี่ให้ดูเลย พัสดุเพิ่งมา เมื่อ 3 โมงเย็น ของวันนี้นะคะเราสั่งแบบ EMS คือแบบว่าใหญ่มาก นะ ไม่มีตำหนิเลยนะใหม่ใหม่มาก หอม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะมันโถไม่รู้อะ อันนี้เรามีแล้วอันหนึ่ง แต่ว่าแม่เราสั่งมาให้ โบแดง โบแดงอีกแล้ว ก็อันเก่าเรานะตามันก็แบบ ผุๆแล้ว แล้วมันก็ดำด้วย อันนี้เราชอบเวอร์เหนียวมาก คือตอนนั้นที่พัสดุมาส่งแม่เราแกะไง ก็เลยไม่ได้เอามารีวิวตอนแกะให้ดู เพราะตอนนั้นเรานั่งเล่น The Sims อยู่ นี่นะเป็นมากระลอง หรือเปล่าไม่รู้ เป็นบางแผ่นนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย